สรุปผลการดำเนินงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนมีนาคม และเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงานในสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทำพิธีมอบเกียรติบัตร การประเมินและยกย่องชุมชนองค์กร และอำเภอคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ และบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองชัยภูมิ ร่วมเดินประชาสัมพันธ์เนื่องในโอกาส วันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เทศบาลเมืองชัยภูมิ และศูนย์ราชการจังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานเปิดโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรความฉลาดทางดิจิทัล แปด ด้าน และการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ด้านกฎหมายที่ใช้การปฏิบัติหน้าที่ราชการ ของครูศูนย์การเรียนรู้ตำบล ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกกฤชพล พรหมรี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ และให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ณ โรงแรมสยามพาราไดซ์ อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ สกสค ประจำจังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสมเกียรติแถวไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงาน สกสค จังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในการประชุม เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน ส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษา ณ ห้องประชุมสำนักงาน สกสค จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ และคณะบุคลากรสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วัดไพรีพินาศ อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ เก้า และ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ร่วมพิธีเปิดการอบรมตามโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยภูมิ รุ่นที่หนึ่ง โดยมีนางสาวออนอาภาโลวิระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธี และรุ่นที่สอง โดยมีนายสมบัติไตรศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธี ณ โรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ท อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ และคณะผู้บริหารสถานศึกษา ได้เข้าร่วมโครงการสืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีสงกรานต์ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับเกียรติจาก ดร.จรุนศักดิ์พุทธน้อย อดีตผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ สกสค จังหวัดชัยภูมิครั้งที่ สี่ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสมเกียรติแถวไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกสคจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานสกสคจังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สามสิบ เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐวิทย์เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ นายสนั่นเตชะนอก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแก้งคร้อ นางขวัญใจไลนอก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูเขียว และนางชลีพรกรุดทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสาร ร่วมต้อนรับ นายชัยณรงค์ป้องบ้านเรือ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และคณะในการลงพื้นที่ตรวจราชการ และติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่สอง ระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเขตพื้นที่ตรวจราชการที่ สิบสาม ณ ห้องประชุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแก้งคร้อ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ห้องประชุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูเขียว อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ และห้องประชุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ